ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man World สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวความสามารถหรือว่ารีวิวสกิลของตัวละครระดับ SSR ทั้งหมด 7 ตัวในเกมนะน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับ 7 ตัวก็จะมีตัวละครที่ไม่ซ้ำกันนะครับ 5 ตัวแล้วก็จะมีตัวละครที่ซ้ำกันอย่างเจนอสนะครับที่จะแบ่งเป็น 2 ร่าง แล้วก็โซนิคที่จะแบ่งเป็น 2 ร่างนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวละครทั้งหมดในเกมนี้ที่เป็นระดับ SSR เนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะ เผื่อว่าตอนเกมเปิดแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไปรีหากันว่าชอบตัวละครตัวไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่หายไปนานเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะลงคลิปรีวิวสกิลตัวละครหลังจากที่ผมปล่อยคลิปแรกไปนะ แต่ปรากฏว่า ID ผมเนี่ยมันติด quest นะครับ คือ quest มัน bug ไม่สามารถไปต่อได้ ก็เลยไม่ได้สามารถมาทำการลงคลิปให้ดูต่อได้ในทันทีนะครับ เพราะว่าตัวเกมกว่าจะทำการอัปเดต patch ให้ผมสามารถเดิน quest ต่อได้เนี่ยก็เกือบจะวันสุดท้ายแล้วนะ ก่อนวันสุดท้ายวันหนึ่งนะครับตัวเกมมีการอัปเดตมาผมถึงสามารถเล่น quest ต่อได้ เพราะในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำการรีวิวความสามารถสกิลของทุกตัวละครที่เป็นระดับ SSR ไปเลยแล้วกันนะครับ กลัวว่าถ้ามาทำทีละตัวเนี่ยมันจะไม่ทันการ ก็สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะขอเลือกรีวิวเป็นตัวละครอย่าง อะตอมิคซามูไรก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครอะตอมิคซามูไรเนี่ยมันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะ เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งตัวละคร top ๆที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มากแน่ๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูสกิลของตัวละครตัวนี้กันว่ามันโหดขนาดไหนสำหรับตัวละครอะตอมิคซามูไรนะครับก็จะเด่นทางด้านการโจมตีธรรมดาเพื่อมอบสถานะจุดอ่อนให้แก่ศัตรูแล้วก็จะมีสกิลนะครับที่จะเด่นทางด้านการ counter attack ศัตรูนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลการโจมตีปกติกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะสามารถต่อ combo ได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมทุกๆการโจมตีต่อเนื่อง ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งที่ 5 นะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะแปะสถานะจุดอ่อนเอาไว้ที่ศัตรูนะ ซึ่งสถานะจุดอ่อนนั้นนี้เนี่ยจะสามารถทำการ stack กันได้สูงสุดที่ 5 ครั้งนั่นเองนะครับตีธรรมดาครบ 5 ชุดเนี่ยก็จะแปะสถานะจุดอ่อนได้ทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองนะ และก็จะมีการชาร์จโจมตีด้วยนะครับสำหรับการชาร์จโจมตีเนี่ยก็จะสร้าง damage ทั้งหมด 100%จากพลังโจมตีนะ และก็จะทำการลบล้างเกจสถานะจุดอ่อนออกไปด้วย ซึ่งไอเกจสถานะจุดอ่อนอันนี้นะครับถ้าเราสามารถทำการ stack ได้ครบ 5 ครั้งเนี่ยมันจะสามารถทำการระเบิด damage ออกมาถึง 680%ของพลังโจมตีนะ เวลาที่เราเนี่ยทำการชาร์จโจมตีใส่ศัตรูไป ต่อไปก็จะเป็นสกิล E นะครับสำหรับสกิล E เนี่ยเวลาที่เราทำการกดใช้แล้วโจมตีใส่ศัตรูนะครับก็จะเป็นการ combo โจมตีรัวๆใส่เป้าหมายแบบนี้นะครับผมและก็จะทำการสร้างสถานะจุดอ่อนเอาไว้ที่ศัตรูด้วยนั่นเองนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถกดทำการค้างโจมตีเพื่อ combo ต่อได้แบบนี้นะครับต่อไปสกิล Q นะครับจะเป็นสกิลในการเคาน์เตอร์โดยเราต้องกดสกิล Q ให้ตรงจังหวะเพื่อที่เราจะสามารถทำการกดโจมตีเคาน์เตอร์สวนกลับไปได้แบบนี้นะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งสกิลที่เท่มากๆเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับ โดยการที่เราเนี่ยต้องกดตัว T นะ ซึ่งสกิลท่าไม้ตายเนี่ยจะสร้าง damage ทั้งหมด 5,000% จากพลังโจมตีหลังจากใช้สกิลท่าไม้ตายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม damage 5%ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมทั้งทีมเป็นระยะเวลาทั้งหมด 40 วินาทีนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวต่อไปก็ขอยกให้เป็นไซตามะเวอร์ชันในความฝันแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ต่อยมันมากๆเลยนะแต่ว่าก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นยากทำ combo ยากมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลของตัวละครตัวนี้กันสำหรับตัวละครไซตามะนะครับก็จะเป็นตัวละครที่จะเน้นการโจมตีแล้วก็สลับกับ dash นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะโจมตีเสร็จ dash แล้วก็โจมตีต่อก็จะเป็นการพุ่งนะครับผมแล้วก็โจมตีเรื่อยๆนะครับคือมันจะเน้นการโจมตีธรรมดาแล้วก็ dash การโจมตีธรรมดาแล้วก็ dash ประมาณนี้นะก็จะสร้าง damage แล้วก็จะมีการเก็บค่าสถานะบ้าเลือดตรงนี้นะครับคือทุกๆสกิลของไซตามะจะเก็บค่า status ไอ้บ้าเลือดตรงนี้นะพอมันเต็มมันจะสามารถทำการเปลี่ยนร่างเป็นร่างแบบบ้าเลือดนะครับผมและการโจมตีต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการเพิ่ม damage มากยิ่งขึ้นต่อไปก็จะเป็นสกิล Q นะครับสกิลนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการกดตัวละครไซตามะก็จะทำการ combo หมัดชุดหมัดรัวใส่เป้าหมายศัตรูนะครับก็จะสร้าง damage และก็จะทำการเก็บสถานะบ้าเลือดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเราใช้สกิลนี้หลังจาก dash เนี่ยมันก็จะเป็นการ combo อีกรูปแบบหนึ่งนะครับจะเป็นการเตะไปเตะมาแบบนี้นี่เองนะก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าตัวละครไซตามะมันจะเน้นการ dash แล้วก็โจมตีนะครับต่อไปสกิล E นะครับกดแบบไม่มีการ dash ก่อนหน้าก็จะเป็นการกระโดดเตะแบบนี้นะแต่ถ้าเราใช้หลังการ dash เนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะครับผม และต่อไปสกิล R นะครับสกิล R เราจะใช้ได้หลังจากที่เราเนี่ยเก็บค่าสถานะนะครับเลือดร้อนเนี่ยจนเต็ม 100% ตรงนี้นะครับผมเราถึงจะสามารถทำการกดใช้สกิล R ได้พอเรากดใช้สกิล R นะครับไซตามะก็จะเบ่งพลังขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเราจะสามารถทำการโจมตีปกติอะไรต่างๆนะครับผมได้รุนแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะรวมถึงสกิลต่างๆด้วยแต่ว่าความพิเศษของสกิล R เนี่ยมันจะสามารถทำการกดใช้ได้ครั้งหนึ่งนะไซตามะก็จะทำการรวบรวมพลังหมัดแล้วก็ต่อยไปแบบนี้นั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นสกิลท่าไม้ตายสกิลตัว T นะครับถ้าเราทำการกดใช้เนี่ยไซตามะก็จะต่อยศัตรูด้วย damage 5,000% จากพลังโจมตีนะและหลังจากใช้สกิล ultimate เสร็จเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage 5% นะครับผมให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งตี้นะครับเป็นระยะเวลา 40 วินาทีก็ความสามารถของสกิล ulti ของตัวละครระดับ SSR เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันทุกตัวละครนะครับส่วนแอนิเมชันเนี่ยก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่างโซนิกนั่นเองนะตัวละครโซนิกเนี่ยจะเด่นทางด้านการโจมตีปกติ เพื่อสร้างสถานะค่าความไวนั่นเองนะครับซึ่งสถานะค่าความไวเนี่ยเราจะดูได้จากตรงนี้นะครับผมตรงรูปดาวกระจาย 3 อันตรงนี้นะถ้าเราสามารถทำการเก็บได้ครบ 1 ดาวกระจายนะครับตัวละครโซนิกก็จะได้มีค่าความไวมาใช้นะครับผมทั้งหมด 100 นะครับผมก็จะเก็บครบ 3 อันเนี่ยก็จะเต็มทั้งหมดที่ 300 ค่าความไวนั่นเองนะครับในเวลาที่เราเก็บค่าความไวขึ้นแต่ละอันเนี่ยเอฟเฟกต์การโจมตีธรรมดาของโซนิกแล้วก็ความสามารถในการโจมตีก็จะเร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ถ้าเก็บจนครบเนี่ยมันก็จะเป็นตัวละครที่เอฟเฟกต์การโจมตีธรรมดาสวยที่สุดแล้วนะต่อไปสกิล Q นะครับจะเป็นสกิลในการกดใช้แล้วก็พุ่งไปอย่างศัตรูพุ่งแทงประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นสกิล E นะครับจะเป็นสกิลในการเคาน์เตอร์นะครับโดยการที่เราเนี่ยจะต้องกดสกิล E ทั้งหมด 2 ครั้งนะก็จะทำการเคาน์เตอร์แบบนี้ หรือว่าจะกดแค่ครั้งเดียวเพื่อทำ damage ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นสกิล R นะครับอันนี้จะต้องเก็บ stat ให้ครบ3 stat เหมือนไซตามะเลยนะสกิล R ของโซนิกเนี่ยเมื่อเรากดใช้ก็จะทำการปั่นปั่นปั่นแบบนี้นะครับซึ่งจะสร้าง damage แรงมากอยู่ที่ 1,580% เลยนั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันตอนใช้ ulti นะครับก็จะสร้าง damage 5,000%จากพลังโจมตีเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะ buff damage 5%ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 40 วินาทีหลังจากใช้ ulti เซต ต่อไปเราก็มากันที่ตัวละครอย่างปู่เซียวแฟงกันบ้างนะครับจากปู่เซียวแฟงเนี่ยก็จะมีจุดเด่นตรงทางด้านการโจมตีปกตินะครับผมในการลด damage นะ แล้วก็ในการใช้สกิล R ในการเคาน์เตอร์ศัตรูตอนที่ศัตรูโจมตีมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะจะเคาน์เตอร์ dash ไปอยู่ข้างหลังนะครับผมแล้วก็จะสามารถทำการโจมตีสวนกลับไปได้ทั้งหมด 5 ฮิตนะ ซึ่งเวลาที่เราทำการโจมตีสวนกลับไปก็จะได้ stack สกิล E มาใช้ได้ด้วยนะครับสกิล E เนี่ยเวลาที่เราทำการกดใช้ก็จะเป็นการโจมตีรูปแบบนี้เลยนะ สร้าง damage ที่รุนแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเก็บไอ้ค่าพลังยุทธตรงนี้ได้ด้วยนะครับและสกิล R นะครับนอกจากใช้ในการเคาน์เตอร์ได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้โดยการกดค้างได้ด้วยนะ แต่ว่าเราต้องมีค่าพลังยุทธตรงนี้เต็ม 3 เกจนะแล้วเราจะสามารถทำการกดค้างได้แอนิเมชันก็จะเป็นการใช้หมัดสายน้ำทลายหินรัวๆแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องมีเกจพลังยุทธให้ครบ 3 เกจก่อนนะต่อไปสกิล Q ของปู่เซียวแฟงนะครับผมจะเป็นการกดใช้แล้วก็ dash ไปด้านหลังโดยที่ไม่ใช้พลังงานแล้วก็เสริมพลังในการโจมตีธรรมดาต่อเนื่อง 4 วินาที ส่วนนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันเอฟเฟกตอนใช้สกิลท่าไม้ตายนะครับผมส่วนความสามารถสกิลเนี่ยก็จะสร้าง damage 5,000% เหมือนกับทุกๆตัวละครนะ แล้วก็ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีม 5% เป็นระยะเวลา 4 วินาที ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวละครเจนอสร่าง SSR เสื้อดำนะครับ มันจะคล้ายๆกับร่าง SR แต่ว่าร่าง SR จะเป็นชุดสีขาว ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นจะอยู่ตรงที่จะสามารถทำการเปลี่ยนโหมดการโจมตีได้นะครับ จะมีโหมดการโจมตีระยะใกล้นะครับ เวลาต่อยก็จะเป็นการ combo ประมาณนี้เลยนี่เองนะ ส่วนสกิลต่างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นสกิล E ในการรัวหมัดนะ ต่อไปถ้าเป็นโหมดระยะไกลเนี่ยให้เราทำการกดตัว R เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลได้แล้วนะครับ การโจมตีปกติก็จะเปลี่ยนเป็นการยิงพลังแบบนี้นะครับผมสกิล Q เนี่ยก็จะเป็นการยิงบอลไฟแบบนี้นะครับ ส่วนสกิล E ก็จะเป็นการยิงชาร์จเลเซอร์นะ ในมือถือก็กดตรงปุ่มสกิลได้เลยนะครับ ก็สกิลของตัวละครเจนอสก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นสกิลที่อาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากมายนะครับ แต่ว่าเล่นสนุกมากๆตัวหนึ่งเลยส่วนตอนใช้สกิล ulti ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ส่วนความสามารถของสกิล ulti ก็จะ 500%จากพลังโจมตีแล้วก็ buff 5%เป็นระยะเวลา 40 วิเหมือนเดิมนะ มาดูกันที่ตัวละครเจนอสร่างที่ 2 กันนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะเน้นการเก็บค่าพลังสถานะเผาไหม้นะครับ จะเป็นหลอดด้านล่างตรงนี้นะ เวลาที่เราทำการโจมตีปกตินะครับ ไอ้หลอดนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะ แต่ว่าตัวละครเจนอสร่างที่ 2 มันจะมีความพิเศษตรงการโจมตีปกติเนี่ย เวลาที่เราโจมตีมันจะมีไอ้หลอดฟ้าๆขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราสามารถทำการโจมตีกดได้ตรงจังหวะนะครับผม แล้วก็จะสามารถเก็บค่าสถานะพลังเผาไหม้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จะขึ้นไวกว่าการต่อยมั่วๆนะ ต่อไปสกิล E นะครับสำหรับสกิล E เนี่ยก็จะเหมือนกับการโจมตีปกตินะ จะมีการแบบกดปกตินะครับผมกับการกดให้ตรงแบบแม่นยำนะ คืนนี้ผมไม่ได้กดจังหวะที่มันขึ้นแม่นยำให้กดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดใหม่นะ พอมีวงฟ้าแล้วก็กดแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการโจมตีแบบแม่นยำนั่นเองนะ ก็เป็นตัวละครที่เล่นแล้วก็ต้องดูวงฟ้าๆดีๆนะครับกดให้ตรงจังหวะก็จะได้เกจเผาไหม้มารวดเร็วยิ่งขึ้น ต่อไปสกิล Q นะครับก็จะเป็นการต่อยแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีวงฟ้าๆมาให้เรากดเหมือนเดิมนะครับถ้าเรากดตรงก็จะเก็บค่าพลังเผาไหม้ได้มากยิ่งขึ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนกดแบบตรงจังหวะทุกรอบกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต่อไปสกิล R ก็จะเป็นสกิลในการใช้เคาน์เตอร์ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แบบนี้นี่เองนะครับ และสกิล R ตอนที่เราสามารถเก็บค่าพลังเผาไหม้ได้จนเต็มหลอดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เรียกว่าอลังการมากๆเลยนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสกิล ultimate ของตัวละครเจนอสล่างนี้นะครับผมก็จะเป็นการชาร์จปืนใหญ่แล้วก็ยิงไปนะ ส่วนความสามารถของสกิล ultimate เนี่ยก็เหมือนกับตัวละครระดับ SSR ทุกตัว ต่อไปก็จะเป็นตัวละครโซนิกเวอร์ชันอยู่ในคุกนะครับโซนิกร่างนี้เนี่ยก็จะเน้นการโจมตีโดยการใช้ร่างแยกในการมาช่วยต่อคอมโบไม่ว่าจะเป็นการตีปกติการใช้สกิลอะไรพวกนี้นะครับผมก็โจมตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะเฉยๆไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนสกิล E เนี่ยก็จะเป็นการเรียกร่างแยกออกมาแบบนี้นะครับผมซึ่งร่างแยกเนี่ยจะสามารถทำการช่วยเราทำการโจมตีได้แบบนี้นะครับสร้าง damage เพิ่มเติมได้นะต่อไปก็จะเป็นสกิล Q นะครับจะเป็นสกิลในการเคาน์เตอร์ถ้าเราเคาน์เตอร์ถูกจังหวะนะครับก็จะมีการทิ้งร่างแยกหรือว่าเลี่ยงร่างแยกออกมาประมาณนี้นะครับ ต่อไปสกิล R นะครับผมก็จะเป็นสกิลที่ถ้าเราใช้โดยที่ไม่มีร่างแยกเนี่ยก็จะสร้าง damage ได้เบาที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราใช้โดยที่มีร่างแยกสูงสุดที่ 3 ตัวละครนะครับ ก็จะสร้าง damage ได้สูงสุดที่ 2,100% เลยนะ ส่วนแอนิเมชันตอนใช้สกิล ulti ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม
お前の動きは完全に見切った。風神脚。俺が全て勝ってやる。
ก็เป็นว่าสำหรับคลิปในการมารีวิวความสามารถสกิลของตัวละครระดับ SSR ในเกมทุกตัวก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเราจะมาเจอกันอีกครั้งในเกม One Punch Man World เนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่เกมเปิดเลยนะครับ หรือไม่ก็เปิด test อีกรอบหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนนะครับ ส่วนรายละเอียดสกิลในคลิปนี้อาจจะรีวิวไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ส่วนตัวละครถ้าผมชอบก็ผมก็จะชอบเป็นอะตอมิกกับโซนิกเวอร์ชันในคุกนะครับ เพราะมันใช้ร่างแยกในการโจมตีค่อนข้างสนุกมากๆ เอาละคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ